กลุ่มรถที่มักแช่ขวาว่าติ มันก็จะมีบ่กี่ประเภทดอกครับ ส่วนรถพ่วง รถเทรลเลอร์นี่ เท่าที่ผมสัมผัสมาเห็นมา แล้วก็ขับเองนี่ครับ ส่วนมากจะบ่มักแช่ขวาครับ สาเหตุที่บ่มักแช่ขวามันระวังยากครับ เราต้องคอยเบิ่งเกาะกลาง เราต้องคอยเบิ่งเลนไอ้ซ้าย รถจะแซงขึ้นมา มันระวังยากครับ ขับเลนขวานะครับ สำหรับพวกรถพ่วง รถเทรลเลอร์ ส่วนมากเขาจะบ่มักแช่ขวาครับ ถ้าบ่จำเป็น จำเป็นแบบใด หนึ่ง เลนซ้าย มันเป็นหลุม เป็นคลื่น นิดๆหน่อยๆนี่มันโดดไปเลยเด้ครับ รถพ่วง รถเทรลเลอร์เนี่ย บ่คือรถน้อยเด้ รถน้อยมันมีโช้คมีหยังเนาะ มันนิ่ม แต่ว่ารถเทรลเลอร์นี่บอกว่า 60 นี่ โดดไปคือม้านี่ ถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยๆ เขาอาจจะเข้าขวาก็ได้ครับ มันจำเป็น แล้วก็การจราจรคับคั่ง อย่างเช่นในโตเมืองจั่งซี้ เขาอาจจะเข้าขวาก็ได้ครับ เพราะว่าเลนซ้าย บางคนอาจจะเห็นว่าว่าง เป็นหยังคือบ่ออกไป เดี๋ยวก็ไปเจอรถอีก ออกมาจากซอยอีก เดี๋ยวก็เข้าขวา เดี๋ยวก็ออกซ้าย เดี๋ยวก็เข้าขวาอย่างนั้น เขาอาจจะแช่ขวาไปสักระยะหนึ่งให้มันพ้นเขตในการจราจรคับคั่งนะ เขาก็ออกซ้ายครับ ส่วนมากจะเป็นแนวนั้นครับ สำหรับรถพ่วง รถเทรลเลอร์ เท่าที่ผมเห็นนะครับนะ ประมาณนี้ครับ เขาจะไม่ชอบแช่ขวาครับ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่รถบางกลุ่มเด้อ ที่มักแช่ขวาครับ ก็บ่ขอเอ่ยเนาะครับ ว่าเป็นกลุ่มใดก็อาจจะเห็นอยู่เนาะ รถกลุ่มนี้ทางจะดีหรือบ่ดี ซ้ายจะดีจะว่างอิหยังก็อย่า แช่ขวาไว้อย่างเดียวครับ มานำกันเป็นกลุ่มสองคันสามคันนี่ก็ต่อดากกันไปคือปวกคือมดนี่เลย แช่ขวาตลอดอย่างเดียว บ่สนโลก สนหยังเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ สำหรับรถแช่ขวานะครับเนาะ ก็เว้านัวหัวม่วนกันไป บ่มีหยังดอกครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ